หล่อแรงเร้าใจเป็นห่วงอยากได้ช็อตนี้อยากได้ช็อตนี้ อยากได้ช็อตนี้ครับ นี่แหละอยากได้ช็อตนี้ ได้ช็อตนี้โอ้โหกล้องพี่ โอ้โหงับมือเลยโอ้โหงับมือเลย <laughs> งับมือไม่เป็นเยี่ยวยังคอจะตายเหรอเฮ้ย เรียบร้อยครับ
เพราะเจ้าหน้าที่เขาต้องทำงานเขาต้องถ่ายเรา
ใช่ครับ เยอะครับอุปกรณ์เยอะ โอเค ชัดเจนครับนอนหลับฝันดีงูทางมะพร้าวครับ สังเกตลักษณะหัวได้ครับนี่หน้าตาหล่อๆอย่างนี้ หน้าตาหล่อๆอย่างนี้เดี๋ยวเราออกมาเจอกันข้างนอกแน่นอน นะครับงูทางมะพร้าวเป็นงูไม่มีพิษไม่อันตราย นะครับเป็นงูที่กินหนูครับชอบเข้าถ้าเป็นช่วงเวลาเช้าๆอย่างเงี้ยครับเช้าๆสายๆจะมีสิงกับทางมะพร้าว สองตัวที่ชอบเข้าบ้าน นะครับน้องออกมาเล่น เดี๋ยวผมจะค่อยๆอันนี้อ๋อนี่คือดันไว้เฉยๆใช่ไหม เดี๋ยวนะ กลัวมันจะล้มอะไรล้มบ้างได้
ไม่เป็นไรค่ะ
ให้ดูเฉยๆ หล่อแรงเร้าใจครับไม่ต้องห่วง ทางมะพร้าวเปลี่ยน ทางมะพร้าวเปลี่ยน นี่ทางมะพร้าวเปลี่ยน อยากได้ช็อตนี้ อยากได้ช็อตนี้อยากได้ช็อตนี้ อยากได้ช็อตนี้มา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 อยากได้ช็อตนี้ครับ มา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  มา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 ไอ้ลูกหล่อ
ปิดถ่ายวิดีโอ
อยากได้ช็อต เลียราดครับเลียราด เลียราด เลียราดไม่เป็นไร ไม่ใช่ปัญหา นี่แหละอยากได้ช็อตนี้ อยากได้ช็อตนี้โอ้โหกล้องพี่ กล้องพี่
เล่นเป็นเพื่อนเลยเจ้าหน้าที่อะ
อยากได้ช็อตนี้อยากได้ช็อตนี้ นี่ครับมันเป็นงูเขาเรียกว่างูพี่ห้าวครับ
มันทำแบบนี้แหละป้าวิ่งขึ้นบันไดเลยอ่ะ
แล้วก็มันสามารถแกล้งตายได้นะครับ
เหรอ
แกล้งตายได้
ทำแบบนี้ป้าวิ่งขึ้นบันไดเลย
มันทำแบบนี้ใช่ไหมเพราะจริงๆมันโจมตีแล้วมันก็หนีครับพวกนี้ไม่มีอะไร
ไม่เอากลัว
ครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดู ผมเหยียบกัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับสกัดไว้ก่อนสกัดดาวรุ่ง นี่เล่นกว้างๆ โอ้โหงับมือเลย <laughs> งับมือไม่เป็นไรครับไม่ใช่ปัญหา งูทางมะพร้าวเป็นงูไม่มีพิษ นี่หน้าตาดีๆเล่นดีๆก่อน ตั้งใจเล่นดีๆตั้งใจเล่นดี ตั้งใจเล่นดี นี่เอาครับนิ้วอีก <laughs> ได้แผลไม่เป็นไรครับธรรมดา ปกติ
ไม่ตัดใช่ไหม
เฮ้ย มีเอี้ยวมีเอี้ยว มีเอี้ยวยังคอจะตายเหรอเฮ้ย เรียบร้อยครับนี่แกล้งตาย สรุปจบแล้วนี่
มันแกล้งตายเหรอ
ใช่ครับมันเป็นงูที่แกล้งตายได้ เล่นๆนี่ครับได้แผลนิดนึง
อุ้ยเอายาไหน
อ๋อคือถ้ามันรู้ว่ามันสู้ไม่ไหวจริงๆมันจะแกล้ง
ได้แผลมาฝากไม่เป็นไร ใช่ครับมันเป็นพฤติกรรมมันจบแล้ว
เหรอ
ตายคายนี่เลยครับนี่ ไม่เอาด้วย <laughs> ตายนี่
ขอเจ้าหน้าที่ขอวาง
นี่ตายนี่
ไว้หน่อยได้ไหม
ขอวางไว้หน่อยได้ได้ครับ
ขอวางไว้
หมดเวลาครับผม ไม่เป็นไรครับสักพักหนึ่งพอเริ่มเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะพฤติกรรมมัน พอเริ่มมีคนไม่รบกวนไม่ยุ่งปุ๊บเขาจะพลิก
เหรอ
ดีได้ครับโดนไปหนึ่งเขี้ยว
เจ้าหน้าที่จับให้มันยาวๆได้ไหมถ่ายส่ง
เร็วเร็ว ยาวๆถ่ายส่งถ่ายส่งครับเป็นงานส่งครับโอเคได้
ใช่ถ่ายส่งที่เขา
มันไปโดนอะไรมาไม่รู้เนี่ย
เหรอ
โอ้ย
เนี่ยฮะ
เหมือนจะพลิกเหมือนจะพลิก
นี่ครับ แกล้งตาย เห็นไหมครับนี่ตื่นแล้วนี่ตื่นแล้วพอเราไปสัมผัสตัวครับ
ตื่นแล้วมันตื่นแล้ว
พอเริ่มก็คือพฤติกรรมของเขาอย่างเนี้ยก้าวร้าวจริงๆไม่มีอะไร พอเริ่มเนี่ยเริ่มรู้ตัว <laughs> พอเริ่มรู้สึกว่าไม่มีอะไรไปรบกวนเขาจะกลับมาสู่สภาพปกติแล้วก็หนีไปเห็นไหมครับเริ่มรับลิ้น ดูนะ
เอามันไปทีแต่พี่ผมหิวข้าว
นี่มีแผลน้องไม่แผลนึงครับไม่รู้โดนอะไร นี่ครับตายจริงตายจริง
มันเป็นอะไรก็ไม่รู้เนาะ
นี่ครับพอพฤติกรรมไม่มีการรบกวนครับเขาจะกลับมาเข้าสู่โหมดปกติแล้วก็ หนีไปครับ พอเสร็จแล้วครับเดี๋ยวพลิก เดี๋ยวดูนะครับ
แล้วพอมันกลับมาพี่แตะมันก็จะกลับไปพลิกตายเหมือนเดิมเหรอ
เหมือนเดิมครับเพราะว่าสู้ไม่ได้เลยฮะเราไปกดดันเยอะปุ๊บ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  สุดท้ายก็ กลับมาเหมือนเดิมครับ <laughs> ระบบเป็นนี้เขาเรียกว่าพี่ห้าวพี่ห้าว
ไอ้นี่
เนี่ยฮะเห็นไหมครับ
พลิกเข้ามาจริงๆด้วย
ฟืบไปไหนต่อไปต่อ เห็นไหมครับ นี่ครับมันเป็นพฤติกรรมทางธรรมชาติมันเวลาเขา ก้าวร้าวต่อสู้แล้วสู้จนสุดๆละ ไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับ ตายดีกว่าแกล้งตายดีกว่าเผื่อจะมีโอกาสรอดแต่ถ้าเขาไปเจอ ศัตรูอย่างเช่นจงอางอย่างเงี้ย อันนี้คืออาหารที่จงอางชอบเลยถ้าเขาไปทำพฤติกรรมอย่างนี้ก็คือเรียบร้อยครับจงอางมาเลยครับ
อ๋อ
มึงแกล้งตายแล้วไงกูกินแล้ว
ตายจริง อันนี้จริงเลย <laughs> ตายจริงเลย จริงครับกระบวนการธรรมชาติแต่เวลาก่อนที่เจอทีแรกโอ้โหสู้ครับดีจริงเห็นนะชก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 
ใช่จกป้าแหละป้าวิ่งเลย
ชกป้าไม่เป็นไรครับป้าเนี่ยผมโดนกัดก็ไม่เป็นไรมันเป็นฟันมันละเอียดละเอียดครับปกติเดี๋ยวก็ล้างแล้วก็หายปกติครับไม่มีอะไร
เนี่ยว่า
อ๋อไม่ใช่ฟันแบบเขี้ยว
มันเป็นงูไม่มีพิษไม่มีเขี้ยวพิษครับไม่มีต่อมพิษ
ยังไงก็ช่างเถอะเอาก่อนเถอะ
ยังไงก็ช่างเถอะพี่เอาไปทีผมหิวข้าว
ใช่ได้อยู่ข้าวแล้วใช่ไหมโอเคลาจากไอ้หนูเดี๋ยวดูส่งมาสุดท้ายครับ
เขาต้องส่งไปทำงานก่อนทำงานเจ้าที่เขา
ส่งมาสุดท้าย
เขาทำงาน
เดี๋ยวลองพลิกกลับครับ
เขาทำงานอยู่
นี่ครับหนึ่งบาดแผล นะครับสำหรับมัน <laughs> ธรรมดากับพี่ห้าว
เออ มันแกล้งตายได้ด้วย
ไม่มีเขี้ยวพิษนะครับไม่มีต่อมพิษครับนะครับฉะนั้นงูชนิดนี้ฟันธงได้ก็คือเป็นงูไม่มีพิษไม่อันตราย นะครับหลายคนอาจจะดูพฤติกรรมค่อนข้างที่จะก้าวร้าวน่ากลัว ถ่ายเห็นเลย
สู้ไม่ได้ปุ๊บแกล้งตายทันที
ทันแกล้งทันทีเมื่อกี้อ่อนคามือเลยครับ <laughs> เฮ้ยมันเป็นอะไรมันอ้าปากเสร็จแล้วมันพับลงพับลงคือจบ โอเคเดี๋ยวจะส่งมาสุดท้ายเดี๋ยวลองเงียบๆเฮ้ยตายจริงปะเนี่ยทำไมมันนิ่งอย่างวะ <laughs> เหมือนครับเหมือนบางตัวอ้าปากด้วยเหมือนทำให้เหมือนคนตายครับนอนอ้าปาก
มันตายจริงไหมในรอบเนี้ย
แล้วไม่ครับเดี๋ยวสักพักมันยังไม่นะ โอเคครับขอบคุณครับนี่เดี๋ยวผมเก็บละ
หรือว่ามันตายอย่างไร
เก็บของตายตาย <laughs> ยังไม่ตายไม่ตายครับ อันนี้ไม่ได้ตาย
พี่แบกกลับงั้นเลยนะ
ไม่ตายครับ
พี่แบกกลับอย่างนั้นเลยนะ ไม่เล่นด้วย
นี่